ปีนี้ไต้หวันประสบปัญหากับอัตราการเติบโตของประชากรนะคะ เพราะจากสถิติของกระทรวงมหาดไทยไต้หวันพบว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีอัตราการเสียชีวิตของประชากรมากกว่าอัตราการเกิดของประชากรติดต่อกันถึง ห้า เดือน โดยมีอัตราการเกิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คน ขณะที่อัตราการเสียชีวิตมีจำนวน แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน ซึ่งมากกว่าอัตราการเกิดถึง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน นอกจากนี้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลให้ช่วงครึ่งแรกของปีนี้มีอัตราการแต่งงานลดลง เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะคะ ลดลงถึง หกพันห้าร้อย คู่ ซึ่งสถิตินี้อาจนำไปสู่การลดลงของอัตราการเกิดประชากรในปีหน้าอย่างเป็นทางการได้ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าอีก สิบ ปี ประชากรจะลดลง สองแสน คน โครงสร้างของประชากรในไต้หวันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ประชากรสูงวัยอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้า ล้านคน ประชากรวัยทำงานระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปีจะน้อยกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคน ส่วนประชากรวัยเด็กจะน้อยกว่า สามแสน คน ซึ่งนี่จะเป็นปัญหาในอนาคตที่ทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญ มณพร ชัยวุฒิ ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทย รายงาน